สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 19 ธันวาคม ถึง 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ดังนี้ค่ะ วันที่ 19 ธันวาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสุวรรณา ขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน เทศบาลเมืองตราด สำนักงานสรรพากรพื้นที่ตราด และตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด บูรณาการแก้ไขปัญหากรณีคนต่างด้าวสามสัญชาติ โดยมีนายประทีป เลขาพันธ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นำทีมเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ และสร้างความรู้ความเข้าใจแก่แรงงานต่างด้าวที่ประกอบอาชีพจำหน่ายสินค้า บริการในจังหวัดตราด ณ ตลาดเทศบาลเมืองตราด วันที่ 19 ธันวาคม 2565 นางสุวรรณา ขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด มอบหมายนางสาวสยุมพร ศรีพุทธ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ร่วมตรวจบูรณาการสถานประกอบกิจการ ตามแผนปฏิบัติการป้องกันและบังคับการใช้แรงงาน หรือบริการและการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดตราด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ในพื้นที่อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด จำนวน 5 แห่ง ลูกจ้างรวมทั้งสิ้น 464 คน วันที่ 20 ธันวาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกา นางสุวรรณา ขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมการประกาศเจตนาจำนงของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และแสดงสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริต ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันที่ 20 ธันวาคม 2565 เวลา 13:30 น.นางสุวรรณา ขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ร่วมประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ 8/2565 ประจำเดือนธันวาคม 2565 ผ่านระบบ Zoom Call Meeting เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานของกรม และการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน วันที่ 21 ธันวาคม 2565 นางสุวรรณา ขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และลงนามถวายพระพรชัยมงคล ณ ศาลาประชาคมจังหวัดตราด เพื่อแสดงความจงรักภักดี และบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้หายจากพระอาการประชวร โดยมีนายชำนาญวิเตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธาน วันที่ 22 ธันวาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางสุวรรณา ขันติวิสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด พร้อมด้วยนางสาวอลิสา จันชูกลิ่น นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ พิธีปล่อยปลา และบริจาคโลหิต ณ วัดโยธานิมิตร พระอารามหลวง อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด เพื่อเป็นการรวมใจแสดงความจงรักภักดี และบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาให้หายจากพระอาการประชวร โดยมีนายชำนาญวิเตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธาน